สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ไฝทองแฟนเพจที่น่ารักทุกท่านค่ะมื้อนี้ยายไฝพาพี่น้องมาชมป่าอีกแล้วค่ะมากับทีมเก่าค่ะคุณแม่ตองนำทีมคือเก่านะคะ มาบ้านกอกพี่น้องอันที่ถามเข้ามาในคอมเมนต์เนาะค่ะบ้านกอกแต่ว่าตำบลนี่ยายไฝบ่รู้ บ้านกอกอำเภออาจสามารถจังหวัดร้อยเอ็ดเด้อพี่น้องเด้อพุ่นพุ่นพุ่น แม่กินข้าวก้อนยังสิข้าวป้าเต็มมื้อนี้
กินข้าวก่อนกินข้าวง่ายก่อน
ค่ะกินข้าวง่ายก่อนเอาสู้ๆตามไปดูด้วยกันนะคะ กินข้าวอิ่มเดี๋ยวจังสิข้าวป้าค่ะพี่น้อง
กินเคยกินแล้ว
กินเลยสิ
คุณแม่ตองน้ำทิมได้ยังกินได้แม่
มาจ้าได้ตำบักจันได้ปลาทูเค็ม
ลาบไก่
คุณน่ะ ปลาทูต้มนั่นแบบ
ได้
ปลาแดก
แบบมื้อนั้นบ่หรือคนละซุ่ม
จ้าแบบมือนั่นละจ้า
มากินมากินของตายเนาะ
ได้เห็ดสองตัวตำบักจัน
คุณแม่มอนนะคะ
เอาจังให้เพิ่นเอาของ
ปลา
กินข้าวอิ่มแล้วก็สิเข้าป่าค่ะพี่น้องบาดเนี้ย หมานหมานเด้อปู่ย่าเอ้ยหมาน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 โศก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  ไปชมป่านำกันจ้าพี่น้อง ป่ากับบ่หกปานใดดอก เป็นเป็น เฮ็ดเพิงดอกจอกแม่แม่ เอาโลดเนาะ นี่เพิ่นว่าแกงแซ่บ สามดอกพุ่นนะแม่ สามสี่ดอก เฮ็ดเพิงดอกจอกค่ะพี่น้องแกงแซ่บ ป่านี่ความอุดมสมบูรณ์กับแตกต่างกันค่ะพี่น้องป่านี่มีหมากต้องแรงเด้นั่นเห็นบ่เนี่ย หมากต้องแรงนี่ค่ะ หมากต้องแรง อุ้ยเห็ดไข่เห็ดไข่ ได้เห็ดไข่ดอกแรกแหกหมานแล้วพี่น้องนั่นเห็นบ่ นั่น จ้า พี่น้องบ่เห็ดละโงกกับเห็ดแดงอยู่น้ำกันค่ะพี่น้องจ๋าเบิ่งดูอันนี้ไข่เห็ดละโงกนี่ค่ะ อันนี้เห็ดแดง เกิดอยู่น้ำกัน สวยๆจ้า เห็ดเผิงดอกจอกค่ะพี่น้อง แกงแซ่บเด้นี่ เห็ดเผิงดอกจอกเขาจะเอิ้น สองดอก สามสี่ดอกมันต้นนี่จ้า นี่ แกงแซ่บมันจะยำป๊อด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 นี่อีกดอกหนึ่ง นี่จ้ะ นี่ นี่อีกดอกหนึ่ง ป่านี่สิอุดมสมบูรณ์ดอกเข็มก็สิหลายพี่น้องนี่ดอกเข็มป่าเห็นปะ ดอกเข็มป่า ไปหาเลาะ หมานหมานมันหมาน ดอกเข็มพี่น้อง ดอกเข็มป่า ดอกนี้ ธรรมชาติสวยงาม พูดนะ ป่านี่ดอกเข็มหลายเด้บ่คือป่าบ้านซองแมว ได้เห็ดเผิงจ้ะพี่น้องเพิ่นคือบ่มีครูเนาะมาคือผู้มาเก็บแต่เนาะ เห็ดเผิง พี่น้องมาเบิ่งของแท้ค่ะของแท้ของแท้ ละโงกจ้ะละโงกพุ่นน่ะ
โอ้
งามบ่พอ
สวยมากสวยมาก สวยสวย
นี่พี่น้อง งามแท้แม
พ่อเรื่อย่ๆพ่อเรื่อยๆ
นี่ค่ะพี่น้อง เบิ่งดู
พ่อทุกคนพ่อทุกคน
พุ่นน่ะ พี่อีก โอ้ยสะอ่อนค่ะ พุ่นน่ะ พี่น้องสะอ่อนบ่จ้า เห็ดละโงกเหลืองจ้ะพี่น้องเบิ่งดูงามงามค่ะพุ่นน่ะ
ละโงกเหลืองละโงกเหลือง
<coughs> นั่นเห็นบ่ วู้ พี่น้องเห็ดเผิงน้อยค่ะหลายดอกอยู่ เห็ดเผิงน้อยสองดอก พี่ สามดอก สี่ดอกห้าดอกหกดอกเอาหมดละเนาะน้อยๆก็เอาโลดหายาก พี่ค่ะ นี่ โอ้ยเห็ดเผิงดอกจอก นี่เห็ดเผิงดำจ้า เห็ดเผิงดำงามอยู่น้องเห็ดละโงกเหลืองค่ะ สามดอกดอกเล็กๆน่ารักน่ารักสามดอกค่ะพี่น้องนั่น
ก็เป็นหมูเป็น
เออ
แดง ได้เห็ดแดงบ่
สามดอกนี่
แดงนั่นนี่
จ้า สามดอกจ้าพี่น้อง นั่นนั่น หนึ่งดอกจ้าเห็ดแดงจ้า เห็ดแดง เห็ดเผึ่ง เอาโลดขาดอกน้อยๆเนี่ยไปร่วมกัน พี่น้องเห็ดละโงกค่ะ
ว่าอยากมาเก็บเห็ดไหมเห็นเฮาเห็นผู้ใหญ่
ละโงกเบิ่งดูฟ้าว
เลยว่า
ก็มีหมดพร้อม พุ่นน่ะ พุ่นน่ะเบิ่งดูพี่น้อง เห็ดดอกจอกจ้าพี่น้อง เกิดมูละสามดอกสี่ดอกห้าดอกอยู่ค่ะนี่ค่ะ นี่ แกงกระแซบอันหนึ่งกระแซบเด้เพิ่นว่านี่นี่ พี่ดอกหนึ่งอยู่ทางในพี่ค่ะสองดอก นี่ นี่ค่ะ เห็ดดอกจอก โอ้ย นอพูดนะ <laughs> สมสื่อบัทายเอาเอง พี่น้องจ้าเห็ดแดงจ้า เห็ดแดง นี่อีกดอกหนึ่ง ดอกเข็มป่าดอกนี้สวยมากเลยค่ะ คุณพี่น้องแดงใจวายอยู่พุ่นนะ เจอหมากต้องแรงอีกแล้วนั่นเห็นไหมหมากต้องแรง พี่น้องมื้อนี้หมานเห็ดดอกจอกเด้อจ้า หม่องละสี่ดอกห้าดอก หนึ่ง สอง สาม นี่ค่ะหมานเห็ดดอกจอก ดอกนึง แม่นเห็ดดอกจอกได้หลายดอกอยู่ เขาจะได้แกงเห็ดดอกจอกนี่แหละ นี่พี่น้อง เห็ดดิน เห็ดดินน้อย เอาลวดทั้งนั้นครับพี่น้องไปเติมกัน เห็ดผึ่งเห็ดผึ่งผึ่งหยังน้อนี่ เห็ดผึ่ง อันนี้เห็ดดินค่ะเห็ดดินเห็ดดินเอาไปเติมกันค่ะพ่อได้แกง
มันก็สิเป็นหมู่กัน
นี่ พี่น้องเห็ดผึ่งจ้าโอ้ยคือพอพอเป็นหมูแน่นอสมาเป็นสวดคือผู้มาเก็บแท้นอ นี่ค่ะงามงามบังดู พี่เห็ดละโงกจ้า
ยายไปแล้วตายอยู่พุ่น
เห็ดดินจ้าพี่น้อง เห็ดดิน นี่ กีน้อย กีน้อยก็เอาโลด เอาไปเติมกัน เอาแน่ <laughs> ผู้มาน้ำกันกับเอาดีดี เห็ดใคร เห็ดใครจ้าโอ้ อ่านเห็นบ่ ได้สี่หาจีกับป้นแสบ เห็ดไข่จ้าเห็ดไข่พี่น้อง เอ้ย ผู้มาน้ำกันกระเซวดีดีพุ่นน่ะ พี่น้องจ้าเห็ดปวกนักเลี้ยงน้อยจ้าเราจะออกเราจะบ่คอยออกกันเป็นหมู่ดอก นี่ แต่ว่ากันได้หลายดอกกับป้นแสบอยู่ เห็ดเผิงจ้าเห็ดเผิงเห็ดเผิงโอ้ยใบไม้บางกองเด้อพี่น้อง ละโงกขาวจ้าพี่น้อง นั่นเห็นบ่ งามงาม พุ่นน่ะ
มันเคยมันดัน
พี่น้องเห็ดไข่เห็ดไข่จ้า น่ะ เห็ดไข่
แม่นบ่ล่ะ เห็ดไข่
พี่น้องนี่ป้าแถวนี้ป้ากลคกนะคะนี่หมากกลครก นี่เบิ่งมะเบิ่งหน่วยเพิ่นนี่ เนี่ย ท่านได้สุก หน่วยหลายอยู่ค่ะพุ่นน่ะ เนี่ยหมากก้นครกเคยได้ยินบ่ พุ่น นั่น หมากก้นครกนะจ๊ะ แถวนี้มีแต่ปลาก้นครก พี่น้องมาเบิ่งเห็ดไข่ใหญ่ค่ะแล้วเบิ่งในไข่มาดอกงามดอกหมุกดี พุ่นน่ะ เห็ดตะไคร้เห็ดไคร้ พี่น้องเห็ดเผิงดำด้วยจ้านี่เนี่ย เห็ดเผิงดำ อันเบื้องทางใต้เพิ่นสิเป็นแบบนี้ เห็ดเผิงดำค่ะ สามสี่ดอก นี่จ้ะ พี่น้องได้เห็ดไข่อีกแล้วจ้า นั่น เห็ดตะไคร้อีกแล้ว
ตายของแน่มา
ในขณะตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยง
โอ้ยเตรียมเร็ว
เวลาเที่ยงกว่าๆนะคะเรามาดูผลงานของพวกเรานะคะ
เดี๋ยวก็ได้ไฟ
ยกแรกแหกหมาน
เอาแม่
<laughs>
อาทิแจ้งตาเนาะหมดแตงพอแล้ว เอาของข่อยไปหนาก่อน
แน่
เอากินมองได้เนี่ย
ให้ตาอีแม่ตาใด พุ่นพี่น้อง อืมมันแต่ผู้ใดเห็ดงามๆมองดูละโงกเหลือง พุ่นนั่นตาตานี่ตาใจไฟเห็ดเผิง เห็ดเผิงดำอืมตานี่แม่ แต่ดอกงามๆพี่น้องเบิ่งเห็ดไข่ค่ะเห็ดตะไคร้เบิ่งดูพุ่นน่ะ
ได้เลยเห็ดปวกกันนี่วะ แต่ไข่
อืม อืม
หาลงกินหาลงกิน
ตาตาสวยๆค่ะหกตา บัดที่นี่ก็สิหาผ้าเข่าสู้กันกินค่ะพี่น้อง
นี่เดี๋ยวแม่สาวก็เฮ็ดจังสีตัวมือนั่นคือว่าได้เฮ็ดหลาย มือพ่อใหญ่หนู
<laughs> มาเด้อมาเด้อมากินข้าวพักเที่ยง น้องเอ้ยขนาดอยู่กลางป่าเห็ดมีหอดพอข้ามมาขายของมองดูค่ะพุ่น ครบทุกอย่างสู่แนวอรรถ
น้ำมะพร้าวอ่อนก็มีนะคะ
ตอนนี้กินข้าวอิ่มกันแล้วนะจ๊ะกินข้าวอิ่มกันแล้ว
นั่นเขาให้สองดอกมานะ
กินข้าวอิ่มแล้วบัดที่นี่สิ
ไฟพุ่นเพิ่นให้เฮ็ดไข่สองดอกพุ่น
เขาสิเขา ขอบคุณหลายๆจ้าเจ้าขายดิบขายดีเด้อ
ขอบคุณครับ ผู้มากให้แม่นั่งให้พ่อเฮ็ดปวกแดงเด้อ
อันญี่ปุ่นมีคน
จ้า
พ่อเฮ็ดปวกแดงบ่ครับ
กินข้าวอิ่มแล้วก็ข้าวป้าบัดนี้พี่น้อง <laughs> ยกที่สองค่ะ โอ้ยมื้อนี้ฮ้อนแห้งเด้อพี่น้องเอ้ย ไป เข้าป่าเข้าป่า เข้าป่านำกันจ้า แม่ตอง พ่อไป ไปไปหมาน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  สู้สู้ พี่น้องดอกแรกแหกหมานของยกที่สองค่ะ เห็ดเพิงเออพุ่นน่ะ นี่ค่ะ เห็ดเพิงดอกบักใหญ่ พี่น้องเห็ดไข่ออกน้ำตีนพ่นเด้อพี่น้องเอ้ยนี่ดอกหนึ่งค่ะ
บอกคักให้เขาเจ้าสิมาเก็บเบิดก่อนเฮา
พุ่น พุ่นอีกดอกหนึ่งค่ะ
ไหนเดี๋ยวนี่
เห็ดเพิงจ้าเห็ดเพิง เห็ดเพิงจ้าแม่พุ่นน่ะวู้ พุ่นน่ะ ดอกใหญ่เลย เห็ดแดงจ้าพี่น้อง ดูนอกนอก พี่น้องเห็ดเผิงยังมาดอกใหญ่เถอะนี่จ้าเบิ่งดู เราชะล่าไปนี่ เอาได้บ่นี่ <laughs> ปาด พี่น้องจะพาไปเบิ่งตาไปเบิ่งตาคุณตายกับแม่สวยนะคะอันนี้คือหยกที่สองแล้วใกล้สิพ่อปิดคลิปแล้ว อุ้ยเต็มบัดนี้บัดนี้เต็มพอรอดแล้วค่ะพี่น้องเบิ่งดู อันนี้ตาหนองตายเนาะค่ะโอ้ อ้ามางามเทนี่ไปได้มาแตาใส
อยู่เลาะกันนั่นแหละ
พุ่นพี่น้องเห็ดปวกที่นี่ค่ะเห็ดปวกอันนี้จะออกเป็นหมู
อันนี้ตาแม่ช่วย
อันนี้ของแม่สวยเอ้ยอีแม่มิตรบาบ่หมานพุ่นน่ะ
คุณน่ะ เฮ็ดไข่ดอกบัก
พุ่นน่ะตาแม่สวยตาหนองตายเอาไปมันหมานจ้าให้ได้เต็มตาล้นเลยเด้อ
ปวกเฮ็ดไข่เต็มตานะจ้าเนาะ
จ้า
มีคู่แล้วเหรอคะ
เอาแม่นขอได้ทายบ่ว่า พี่น้องพ่อเห็ดปวกนักเลงคู่หนึ่งจ้าเดี๋ยว อันนี้เพิ่นเอิ้นเห็ดปวกนักเลงค่ะทางนี่ ฮะ โอ้ พี่น้องมาได้เห็ดบัดสิกลับค่ะพี่น้องจ้าเห็ดเผิงสามดอกพี่ตาดอกงามๆค่ะเบิ่งดู อันนี้เผิงหวานอันนี้เผิงนกยูง นี่เผิงนกยูงนี่อีกดอกหนึ่งค่ะ นี่ เห็ดเผิงนกยูงค่ะพี่น้องสามดอกค่ะงามงามค่ะเบิ่งดู นี่อีกสองสามดอกจ้ะพี่น้อง นี่ เห็ดเผิงค่ะนี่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  อุ้ยงามงามงาม คุณน่ะ อีกดอกหนึ่งจ้า โฮมนี่เห็ดเผิงค่ะพี่น้องคุณน่ะ สามดอกเห็ดก้อแดงจ้าเห็ดก้อแดงหรือเห็ดแดงน้ำหมาก นี่ค่ะ คุณแม่ยกที่สองค่ะพี่น้องนี่ เพิ่นได้เออเพิ่นบ่ได้อัน
ได้บ่หึงนี่เด้
เน้นหน่อยมาแต่ใสสวยเท่นี่
บ่หึงนี่
เฉพาะเพิ่นหาวแล้วเนาะ
จ้า
พุ่นน่ะคุณแม่ยิ้มสู้ๆให้หน่อยสิคะ
สู้ๆค่ะ
พุ่นน่ะ คุณแม่นี่อายุหกสิบกว่าปีแล้วนะคะจะบอกให้นะคะแต่ยังแข็งแรงยังเป็นสาวอยู่เลยค่ะ
<laughs> สู้ๆค่ะ
บัดทีนี้ได้เวลากลับบ้านแล้วแม่นบ่แม่
กลับแล้วจ้า
จ้าได้เวลากลับของเฮาแล้วบ่ายสามแล้ว บ่ายสามกว่าๆแล้วค่ะ มาตั้งแต่สามโมงเช้าพี่น้องมาเบิ่งบัดนี้ผลงานของแต่ละคนจ้า อันนี้พ่อโชเฟอร์ผู้พามา มาเบิ่งผลงานของแต่ละผู้น่ะพี่น้องบาทนี่บู๊
อันนี้ของแม่ช่วย
อันนี้ของแม่ซวย
นั่นของพอใจ
พอใจ
แม่ม่อน
ของแม่ม่อน
แม่ตาย
แม่ตาย
แม่ตอง
แม่ตอง แม่ไฝ แม่ตองสองตา อันนี้ของแม่ไฝนะคะบ่เต็มปานใดมื้อนี้จ้า แต่ว่าก็โอ้ยอยู่ผู้เดียวเนาะกินหยังมากมายมันบ่ค่ะเอาสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามกดไลค์กดแชร์ขอให้พี่น้องเฮงๆรวยๆสวยๆหล่อๆตลอดกาลและตลอดไปบ๊ายบายจ้า